วันนี้ เรามาแลที่เรามองกันคนละมุม ไอ้นู้นก็บิดอะห์ไอ้นี่ก็บิดอะห์ ถ้าเรามองตามนักวิชาการนี่ไม่ใช่ปลือ เรามาแลที่ ต่างคนต่างก็ถือหะดีษบทเดียวกัน นะคนที่เอาอุลามะก็มองไปมองมุมนึง แต่คนที่ทำความเข้าใจหะดีษเองนั่นเลย น่ากลัว ไม่ใช่ว่าเราเรียนเรียนพอรู้ฟังภาษาอาหรับ พอจะแปลได้เราก็ว่าไปตามนั้นไม่ได้ นะเราเลยหะดีษบทนี้เอามาถอนหนึ่งส่วนหนึ่ง แต่นั่นเลย มันดังกองแผ่นดิน นะ นะกุลลุบิดอะตินดอลลาละนะ ถ้าเราแปลว่าทุกทุกบิดอะห์คือความหลงผิด นะถ้าเราแปลว่าทุกทุกบิดอะห์คือความหลงผิดเราก็ผิดกันหมดวันนี้ ที่มารวมอยู่ในงานนี้ผิดหมดเลย เพราะในสมัยรอซูลุลลอฮ์ไม่เคยมี แต่ถ้าเราแปลตามนักวิชาการ นะถ้าเราแปลหะดีษนี้ตามนักวิชาการ ก็มันไม่ผิดอะไร กุลลูตรงนี้ถ้านักวิชาการบอกว่ากุลลูตรงนี้กุลลูยุซอี ไม่ได้เป็นกุลลูกุลลีไม่ได้แปลว่า บิดอะห์ทั้งหมด แต่ถ้าแปลว่าบางส่วนของบิดอะห์ บางบางประเภท คือความหลงผิด นะ นั้น เราก็จะเห็น ที่เขาบอกว่าบิดอะห์มีบิดอะห์เดียว นะมีบิดอะห์เดียวคือบิดอะห์ที่ ดอลาละ และวะกุลลุดอลาละตินฟินนาร์และทุกดอลาละทุกความหลงผิดจะต้องเข้านรก จริงๆแล้วนะเรามาเลย เรามาเลยฮะดิษเราไม่ต้องไปถึงอัลกุรอานก่อน เรา เอาฮะดิษมาสักบทหนึ่ง นะถ้าเราแปลตามแนวคิดเรา โดยที่ไม่อาศัยนักอธิบาย ไม่อาศัยมุฮัดดิซีน ไม่อาศัยอุลามะ เราก็อาจจะเข้าใจผิดกันใหญ่โต เราเลยคำสอนบทนี้ ที่บอกว่า อัดดุนยาโลกใบนี้ ซิจนุลมุมินีน โลกใบนี้เป็นเสมือน ที่คุมขัง เป็นเสมือนคุกเป็นเสมือนตารางของคนมุมิน เราเลยนะ เราเลยนบีพูดตรงกับความเป็นจริงไหม นะนบีพูดตรงทุกประการ อัลลอฮฺตะอาลารับรองว่าซอดะกออับดีฟีกุลลิมายุบัลลิกุอันนี บ่าวของเรามีสัจจะในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ไปจากเรา แต่วันนี้เรามาเลที่นบีพูดว่า อัดดุนยาโลกใบนี้ ซิจนุลมุมินิน เป็นที่คุมขัง เป็นคุกเป็นตาราง พูดง่ายบ้านเราเป็นร่าง ของคนมุมิน แล้วเรากลับไปมอง ว่ามันตรงกับความเป็นจริงไหม ถ้าเรามองอย่างผิวเผินเรามองตามแนวคิดของเราโดยไม่ผ่านนักอธิบายเราก็จะเห็นว่า บรูไนดารุสลาม กษัตริย์เป็นมุสลิมใช่ไหม เขาอยู่อย่างกษัตริย์เขาอยู่อย่างราชา ใครมาควบคุมเขามั่งล่ะ เราแลซาอุดีอาระเบีย มุมินกันเจอกษัตริย์ของเขา และอีกหลายหลายประเทศ ที่มีกษัตริย์เป็นมุมินิน แล้วมันขัดกันไหมกับฮะดิษนี้ไม่ขัด เดี๋ยวเราเลขใครจะ ใครจะมาอธิบายให้เราฟังแต่ถ้าเรามองตามความคิดของเรา มันขัดกับความจริงโดยสิ้นเชิงเลย แต่ฮะดิษของนบีจะไม่ขัดกับความเป็นจริง และนบีพูดต่อไปว่าวะญันนะตุลกาฟิริน และโลกใบนี้เป็นสวงสวรรค์สำหรับคนกุฟาร์คนกาเฟรทั้งหลาย เราเล่เราย้อนหลังไปตอนที่กฎหมายยังไม่ควบคุม เรื่องคนขอทาน ตามบนพานลอยตามนาเซเว่น เตแค้นกุดข้าดวนตาบอดหนังแรงขั้น เคลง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  เขาพาตังหนังตรงไหนก็ต้องหนังตรงนั้น ตากฝนตากลมตากแดด พวกนี้ไม่ใช่อดมือกินมือ ถ้าวันไหนห้าตังไม่ได้วันนั้นเขาจะไม่ได้กินอาหารเลย ถึงเราเลย แล้วในว่าเป็นสวงสวรรค์ของพวกเขาล่ะ ในว่าสวงสวรรค์ของคนกุฟาร์ล่ะ ในขณะที่เราเห็นว่าพวกเขาอยู่อย่างทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เราเล่ว่าเรื่องนี้ขัดกับหลัก คำพูดของนบีไหมไม่ขัด ถ้าเราคิดตามสมองเรา โดยไม่อาศัยนักอธิบาย เราจะเห็นว่านบีพูดไม่ตรงความจริง ถึงเรารู้ไหมว่าใครมาอธิบายหะดีษบทนี้ ผู้ที่จะมาอธิบายหะดีษบทนี้ก็คือซัยยิดินาอาลี กัรรอมัลลอฮุวะญะฮะ ลูกเขยของท่านนบีนบีเคยประกาศว่าอานะมะดีนะตุลอิลมี เราคือ เมืองแห่งวิชาการ วะอาลียนบาบูฮาและอาลีคือประตู แห่งเมืองวิชาการ นั้น เมื่อนบีบอกว่าท่านนบีนี่เป็นเมืองแห่งวิชาการ ซัยยิดินาอาลีนี่เป็น ประตูแห่งเมืองวิชาการ นั้นนบีบอกอะไรเรา บอกให้เรารู้ว่าคนนี้คือบุคคลสำคัญ นะผู้ที่มีความรู้สูง และนบีบอกในหะดีษอีกบทว่า อะลัยกุมบิสุนนะตี นะ วาญิบบนสุจาทั้งหลายจะต้องตามสุนนะของฉัน วะสุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนันมะฮดียีนะมิมบะดี และวาญิบบนสุจาทั้งหลายจะต้องตามสุนนะ ตัวแทนของฉันผู้ที่มีความชาญฉลาดและได้รับทางนำหลังแต่จากฉัน ตามัสซากูบิฮา จงยึดมันเอาไว้ให้ฉับ วะอับดูอะลัยฮาบินนาวายิซและกัดให้ฉับด้วยขวัญกรามไม่ถึงยึดอย่าปล่อย ถามว่าคุลฟาอุรรอชิดีนที่เป็นที่รู้จักกันมีใครมั่ง หนึ่งอบูบักร อัสซิดดิก นะ สอง ท่านอุมัรบินคอตตอบ สามท่านอุสมานบินอัฟฟาน สี่ท่านอาลีบินอบีตอลิบ สี่ท่านนี้คือคอลิฟะห์ ตัวแทนนบีหลังแต่จากนบี และสี่คนนี้เข้าในอัลมุบัชชารูนบินยันนะห์ ถ้าเราถ้าเราตามคนหนึ่งคนใดในสี่คนนี้ แล้วจะว่ากันอย่างไร บุคคลที่นบีรับรอง ถึงเรามาเลยหะดีษ เรามาเลยหะดีษบทนี้ ท่านเซนาลี อธิบายพันปรือ คำว่าอัดดุนยาซิจนุลมุมินิน โลกใบนี้เป็นคุกเป็นตารางหรือเป็นร่าง เป็นที่คุมขังของคนมุมิน ถ้าเราแลแล้วมันไม่ตรงกับความจริงทั้งหมด เพราะคนมุมินเป็นกษัตริย์ขลุยมัดเป็นมหาเศรษฐีขลุยมัด เรามาเลวันนี้ตึกที่สูงที่สุดในโลกกำลังจะเป็นของคนมุมินใช่ไหม เป็นของคนมุมินใช่ไหมลงเลย และถ้าวันนั้นเขาอยู่แบบถูกควบคุมถูกคุมขัง ถูกจำกัดพื้นที่พนันหรือไม่ และขัดกันไหมกับกับคำสอนของนบี แต่เตซัยยิดินาอาลี อธิบายให้เห็นก็คือ วันนี้ วันที่เขาอยู่ เสพสุขอย่างบรมสุข สุขที่ไม่รู้จะอธิบายปันปรือ อยู่อย่างราชาแล้วกันเลย แต่เมื่อ คนมุมินเหล่านี้ ถึงไปยัง สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺตะอาลา เมื่อคนมุมินที่เคย ได้รับความสุขบนหน้าแผ่นดินนี้อย่างบรมสุข สุขที่ไม่รู้จะอธิบายบรรปลือ มีทั้งทรัพย์สินเงินทองมีทั้งอำนาจบารมี และก็มีคนรับใช้ มีคนดูแลในทุกเรื่อง บนหน้าแผ่นดินนี้ใครเห็นก็รู้ว่าเขามีความสุข แต่ในความสุขของเขานั้น เมื่อเขาไปถึงอาคิเราะห์ ไปถึงสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺตะอาลา เมื่อได้รับ ได้ลิ้มรสความสุขในสวงสวรรค์ ความสุขที่เคยมีบนดุนยานี้ ความสุขที่อยู่ในโลกนี้ เหมือนกับ ความทุกข์ที่เคยได้ประสบมา เหมือนกับอยู่ในคุกอยู่ในรัง นั้น ถามว่าสุขในสวงสวรรค์บอก อธิบายหรือไม่รู้อธิบายหรือ และที่สำคัญ ความสุขที่สุดในชีวิตเรา ที่นบีบอกว่าซะตะเรานะร็อบบะกุมเยามัลกิยามะห์ ต่อไปสู่เจ้าทั้งหลายจะได้เห็นพระผู้เป็นเจ้าของสู่เจ้าในสวงสวรรค์ในวันกิยามะห์ กามาตะเรานัลกอมรไลละตันบัดรี เสมือนกับได้เห็นดวงจันทร์คืนวันเพ็ญหมายถึงเห็นชัด เห็นชัดแจ้ง การเห็นตรงนี้บิลาไกฟียะตินวะลาอิฮาตอ เห็นโดยไม่มีวิธีการที่จะอธิบายที่จะบอกเล่าให้ใครฟังได้ และเป็นความสุขที่ร้อยที่สุดจากความสุขทั้งหลาย ไม่มีความสุขใดๆที่จะสุข ยิ่งไปกว่าการได้เห็นอัลลอฮฺตะอาลาตะวันกิยามะห์ นะ ถึงทีนี้ ความสุขที่มุมินเขาได้รับที่โลกดุนยานี้ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่สักขนาดไหน พอไปถึงอาคิเราะห์ เมื่อได้รับการตอบแทนของอัลลอฮฺตะอาลาได้เข้าสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺตะอาลา ความสุขที่ดุนยานี้เปรียบเสมือนคุกเหมือนตารางเลย ณที่นี้ ส่วนต่อมา ที่บอกว่าวายันนะตุนกาฟิริน นะ ที่ว่ายันนะตุนกาฟิริน ที่เราเห็น คนกาฟิรินมากมายคนกุฟาร์มากมายแต่อยู่อย่างทุกข์ยากแสนเข็ญ อยู่อย่างทุกข์ทรมาน นะ แต่ ภาพที่เราเห็น กับคำพูดของนบีขัดกันไหมไม่ขัดเลย ไม่ขัด เพราะอะไร วันนี้ นี่คำอธิบายของซัยยิดินาอาลีนะ คำอธิบายของซัยยิดินาอาลีบอกว่า คนกุฟาร์ ที่ได้รับความทุกข์ยากแสนเข็ญบนหน้าแผ่นดินนี้ เมื่อไปพบกับ นรก พบกับการตอบแทนที่อัลเลาะห์ตะอาลาจัดเตรียมให้กับคนกุฟาร์นั้น พอได้ไปชิมรสตรงนั้น ความเจ็บปวด ที่ไม่สามารถที่จะอธิบายให้ใครฟังได้ เปรียบเหมือนว่า ความทุกข์ยากแสนเข็ญที่เคยอยู่บนหน้าแผ่นดินนี้ เหมือนกับเป็นความสุขมาก่อน เพราะเมื่อไปชิมรสชาติของนรก มันเจ็บปวด มันทุกข์ทรมานที่ไม่สามารถจะอธิบายได้ อยู่ในนรกนี้ลายามูตุฟีฮาวะลายะฮยา อยู่ยังไม่เป็น และก็อยู่ยังไม่ตายอ่าอยู่บรรลือ เป็นก็ไม่เป็นตายก็ไม่ตาย อุลามะเขาให้ทัศนะว่าอยู่ยังทุกข์ทรมาน จะว่าตายมันก็เจ็บอยู่จะว่าเป็นมันก็เจ็บปางตาย ทีนี้ ความทุกข์ในนรกนั้น เมื่อมาเทียบกับความทุกข์ยากแสนเข็ญที่อยู่บนหน้าแผ่นดินนี้ ทีนี้เหมือนกับสวงสวรรค์ มันเล็กน้อยซะเหลือเกินมันเทียบกันไม่ได้เลย นะเพราะฉะนั้น นะนี่ นี่หะดีษ ถ้าไม่เข้าอุลามะ ถึงถามว่าเซนาลีไม่ใช่อุลามะ ใครว่าไม่ใช่อุลามะมั้งนบีประกาศเองอานะมาดีนะตุนอิลมี เราคือเมืองแห่งวิชาการ วะอาลียุนบาบูฮาและอาลีคือประตูแห่งเมืองวิชาการ วันนี้หะดีษบทนี้ถ้าเราทำความเข้าใจตามสมองเรา เราอาจจะพูดว่านบีพูดขัดกับหลักความเป็นจริงที่เราเห็น แต่ไม่ขัดเลยนะไม่